สวัสดียามเย็นๆครับ บรรยากาศหน้าร้าน ป้ายก็ ขาดหมดแล้ว เดี๋ยวจะสั่งทำใหม่อยู่ไวนิล ชื่อร้านและพร้อมเบอร์โทร แล้วก็ ที่พ่นสีก็ว่าจะยกขึ้น ข้างบนนะ ยกขึ้นสูงๆหน่อย ข้างบนหลังคาเลยพ่นสีแดงแล้วทำกรอบเรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บสีเก็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวป้ายนี้จะทำใหม่ ทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปติดข้างบนเลย ช่วงประมาณ กลางๆเนี่ย ให้มันสูงหน่อยเวลามองแต่ไกลจะได้เห็น แล้วก็ตัวหนังสือใหญ่ๆเลยนะ ให้มันใหญ่กว่านี้ตัวหนังสือชื่อร้าน ไม่งั้นมองไม่ค่อยเห็น รถเยอะครับ เส้นนี้คือมันทะลุไป ลัดไป เส้นเพชรเกษมประมาณ5 โล ส่วนทางนี้ก็เข้าเมืองชุมพร ประมาณ2 โลเข้าเมืองนะ ไปโลตัส ไป โกลบอลเฮาส์ก็ โล2 โลไม่ไกล เป็นเส้นรอง ก็จะว่าลองก็ ลองก็ว่าได้นะ จะว่าหลักก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ถึงกับหลักแบบเต็มตัว มันทะลุกันได้ เมื่อวาน ลุยไดหญ้าขึ้นมาถึงนี่เลย วันนี้ ไม่ได้เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลุยต่อเอามุมเนี่ย กล้วยเดี๋ยวจะไปขุดไปปลูกข้างหลังอยู่สักหน่อสองหน่อแตกยอดดีเลย ไว้กินลูก ก็ย้ายเข้ามาแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนอยู่ตรงแยกปฐมพร ก็เลยแยกมาประมาณปั๊ม LPG นะ ตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ซอยวัดประเดิม หรือว่าหมู่บ้านซันนี่วิว ข้างสนามชนไก่ครับ สังเกตตึกตรงนี้นะ ตึกคู่หาเนี่ย มันจะตรงข้ามกับ สนามชนไก่ ถ้าเข้ามาทางไอ้ทุ่งคาหรือว่า ขุนกระทิงนะ เส้นเลี่ยงเมืองชุมพรอ่ะ เข้าทาง สะพานแรก เราเข้ามาปุ๊บจะเจอสะพานสูงๆอ่ะเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายจะเขียนว่าหมู่บ้านซันนี่วิว วัดประเดิม ชุมชนวัดประเดิมหรือว่า โรงเรียนนานาชาติ ตรงมาเข้ามานี้ประมาณสัก2 กิโลได้ครับ ข้ามคลองใหญ่คลองนาคราชมาก็ สังเกตตึกนี้เลย เพราะว่าเส้นนี้มีที่เดียวตึกคูหานะ เลยมานิดนึง สังเกตตึกนี้นะ เลยมานิดเดียวก็ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งขวาเลย เป็นห้องกระจกเลยครับ สังเกตป้าย แต่ลักษณะนี้แบบเป็นห้องกระจกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหญ้าเทียมอยู่ข้างหน้ามีที่เดียวครับตรงนี้ขวามือนะ ถ้าสมมติเข้ามาทางในเมือง หมายความว่าเข้าแยกปฐมพรตรงมานะมาเจอวงเวียนปุ๊บ มันจะมีสะพานข้ามทางรถไฟสูงๆ ก่อนจะเข้าเมืองนะ ให้เราเลี้ยวซ้ายออก ยูเทิร์นแล้วก็เข้ามาในซอย15ที่เขาเขียนว่าชุมชนวัดประเดิม มันจะอยู่ตรงที่ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ไทยสมุทร กับไทยประกันภัยนะทางเข้าหรือว่าโรงแรมเดอะเมอร์ซี่ ขับเข้ามานี้ประมาณกิโลหนึ่งครับเพราะว่าหลักกิโลอยู่นี่ เนี่ย หลักกิโลอยู่ตรงนี้นะ ก็รถจะเยอะเลยนะครับเส้นนี้ คือมันบางทีอ่ะบางคนมาเข้ามาทำธุระชุมพรอย่างเงี้ยในเมืองมันอยู่ตรงนี้เนาะ ขาออกไม่อยากออกทาง เลี่ยงเมืองนะเขาก็จะลัดมานี่เส้นนี้ ลัดมาเส้นนี้เลย เพราะว่าถ้าออกไปทางแยกปฐมพรเหมือนกับว่า แยกปฐมพรนะตรงไปย้อนโอ้โหย้อนไกลอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะลัดเส้นนี้กัน ก็สังเกตร้าน นิวมาร์ทนะครับจะเป็นร้านชำนะติดติดกันเลย ของเราก็อยู่นี่เลยเห็นได้ง่ายครับเห็นได้ชัดเจนเลย มองแต่ไกลก็เห็นเลย เดี๋ยวจะติดป้ายใส่ ข้างบนแล้วก็ขวางข้างอีกทีหนึ่งบางทีมองเข้ามาฝั่งนี้ให้เห็นไม่งั้นก็ ขยับป้ายตัวนี้ให้มันสูงขึ้น ไม่ใช่ขยับให้สูงขึ้นครับก็คือทำใหม่ให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้น จะได้มองเห็นชัดเจน ถ้าไม่สังเกตคือมัน บางทีเราขับมาเร็วอ่ะประมาณสัก10-20มันก็อ่านไม่ทันนะคือตัวมันเล็ก ถ้าทำตัวใหญ่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวทำใหม่ เดี๋ยวขึ้นไปติดข้างบน หรือว่าจะสังเกตก็ นี่แหละครับตู้กระจก ไม่งั้นมองมาข้างๆก็จะมีตะแกรงนะ หรือว่าสั่ง แผ่นเมทัลชีตกั้นทำเป็นรั้วอะไรอย่างเงี้ย หรือจะมองหาหญ้าเทียมก็ได้ค่อยๆเลาะมานะถ้าใครมาไม่ถูก ถ้าใครมาไม่ถูกก็ไม่แบบว่าไม่มั่นใจว่าร้านอยู่ตรงนี้ไหมแต่ถ้าเข้าซอย หมู่บ้านซันนี่วิวหรือซอยชุมชนวัดประเดิมถูกก็มาถูกครับค่อยๆเลาะมาเรื่อยๆนะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับเบอร์ตามนี้เลย 0812318776 บิ๊กจ๊อดชุมพรปั๊มน้ำนะครับ มีทุกอย่าง ปั๊มน้ำนะ อุปกรณ์ก็มีแทบจะครบแหละทุกวันนี้ยกเว้นท่อผมไม่ได้ลงนะ เป็นชุดปั๊มตัวใหญ่ตัวเล็กชุดประกอบตัวนี้จะเป็นห้องออฟฟิศนะ ก็คือเตรียมรองรับลูกค้าแบบว่ามีกาแฟ ให้กินมี น้ำเย็นๆนั่งแอร์เย็นๆคือมาบางทีมาคุยงานนะครับบางก็เข้าใจอ่ะบางท่านแบบยังรอการตัดสินใจแต่มาปรึกษากับช่างก่อนอะไรก่อนเข้ามาปรึกษาได้ครับ แล้วก็พอปรึกษาได้แล้วก็ค่อยตัดสินใจเอา คือทำรองรับไว้ต้องมาคุยงานกันก่อนนะที่จริงอ่ะ คือบางทีอ่ะต้องเหมือนผมเนี่ยลูกค้ามาซื้อผมก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่า ต้องการใช้งานแบบไหนพื้นที่ชันไหม ต้องการหัวสปริงเกอร์เยอะไหมผมก็จะคุยกันก่อนให้คำแนะนำ ไม่ว่าจะเรื่องเดินท่อหลายๆอย่างนะ แล้วก็จะ เสนอปั๊มให้ว่าตัวนี้ได้เท่าโน้นเท่านี้ตามโจทย์ลูกค้านะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่แบบ งบไม่ถึงอยากได้ราคาประหยัด มันก็มีครับผมแต่ว่า มันก็มีนะราคาประหยัด แต่ทีนี้ก็ต้องทำใจเรื่องสปริงเกอร์ บางทีชุดเล็กมันก็อาจจะได้ไม่มาก หรือว่าที่ขึ้นเขาไปลงชุดเล็ก มันก็อาจจะส่งไม่ถึงอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าถึงแต่มันน้อยแต่ถ้าทำใจได้ ก็ได้ครับ เรื่องสปริงเกอร์นะ อันนี้ก็เป็นชุดประกอบนะพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ ก็ยังว่างอยู่2ตัว3ตัวนะมีชุดเกียร์อีก เช็ควงเช็ควาล์วเฟกทางอ่อนมีหมดนะครับ ตรงนี้ก็ทำห้อยไว้โหลดของ นะ ตัวนี้จะเป็น เครื่อง70แรงโตโยต้านะครับเป็นปั๊ม3ใบพัดใส่เกียร์ ตัวนี้ผมเพิ่ง ใส่คันเกียร์ให้นะมันจะได้แบบเข้าง่ายๆตัวนี้ไม่มีคลัตช์นะครับ เข้าได้ปกตินะ แต่ทีนี้เราเข้าเกียร์เราก็ต้องเข้าเกียร์คาไปก่อนแล้วก็สตาร์ท ก็คือเวลา มันก็ดีอย่างนะไม่ใส่คลัตช์นะดีที่ว่าเราไม่ต้องมา service คลัตช์ถ้าคลัตช์หมด 3-4 พันมีแน่นอนครับแต่นี่เราก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปอย่างมากก็ เติมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายก็ 2-3 ปีครั้งอะไรประมาณนี้ หรือ2 ปีครั้งมัน2 ลิตรครึ่งเองเกียร์ ไม่เยอะครับน้ำมัน ตอนนี้มันทดรอบได้ครับ พอดีมีเกียร์อยู่แล้วก็เลยเอามาใส่ เพราะว่าปั๊มสามใบพัดเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละถ้าขึ้นเขาสูงๆหน่อยมันต้องใช้รอบ 2,500 3,000 อย่างนี้เฮด60 70แต่ถ้าสมมติเราผ่านเกียร์เนี่ย เราเร่งเครื่องสักรอบ 1,500 ปั๊มก็ไปแล้ว 2,000 เพราะว่าเกียร์5 1 ต่อ 1.5 เกียร์4เท่ากับชนตรง1 ต่อ 1นะครับ เป็นโตโยต้า70แรงนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ จำไม่ได้ ต้องแชทเข้ามาถามไม่งั้นก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ตัวนี้ป้ายนะนี่แหละที่จะขึ้น ไม่ย้ายแล้วนะครับตัวนี้คือเป็นที่ของตัวเองและไม่ย้ายแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องช่างนะครับก็จะ เครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมนะพร้อมเลย เดี๋ยวจะสั่งแท่นอัดไฮดรอลิกมาเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดลูกค้าเอามาซ่อมเปลี่ยนลูกปืนลูกปืนเสียลูกปืนแตกอย่างเงี้ย ผมอาจจะทำที่นี่เลยวันเดียวก็เสร็จอย่างนี้นะครับ เพราะว่าปกติผมจะส่งขึ้นกรุงเทพส่งโรงงาน มันช้าครับค่า ขนส่งก็ วันสองวัน แต่ถ้า ได้แท่นอัดไฮดรอลิกอ่ะผมทำที่นี่ก็วันเดียวก็เสร็จถ้าไม่ติดงานอื่นนะ เพราะว่ามันต้องถอดใบพัดออกให้หมดเลยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนลูกปืน คือลูกปืนเนี่ย ต้องอัดออกอย่างเดียวนะครับถามว่าเผาแก๊สออกได้ไหมออกได้ แต่ว่าเผาอ่ะมันบิดแน่นอนเวลาเราเผาแก๊สนะ เหล็กมันเขาเรียก เหล็กมันดุ้ง เหล็กมันดึง แม้แต่ 0.5 ไมครอนเนี่ยไม่ถึงมิลนะ มีผลครับ ระยะยาวนะเวลาเราเร่งอ่ะ มันกินลูกปืนเลยก็เคยเจอแล้วครับอัดออกดีกว่า ต้องใจเย็นครับเปลี่ยนลูกปืนปั๊มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเปลี่ยนใบพัดเนี่ย หรือถอดใบพัดออกเนี่ยถ้ามันถอดง่ายนะแป๊บเดียวก็เสร็จไม่เกิน2 ชั่วโมงนะ แต่ถ้ามันถอดยากก็จะใช้เวลาหน่อย ก็ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มา รีวิวร้านใหม่ให้ดูนะ ช่วง ค่ำและ ทุ่มกว่าๆหรือถ้าใครมาแบบล่วงเวลาก็โทรหาได้ว่าอยู่ร้านไหม แต่ส่วนใหญ่ผมก็อยู่ตลอดนะ ก็โทรมาสอบถามก่อนก็ดีนะครับ เผื่อออกข้างนอก ก็โอเคครับผมฝากด้วยนะ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งหรือว่างาน service ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย งานสปริงเกอร์เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย